สอง action ครับเสร็จเรียบร้อยครับกับการแปลงโฉมจัดสภาพฝากระโปรงหน้าครับ ให้กลับมาใหม่และโดดเด่น และกระจังหน้าด้วยครับ ให้กลับมาโดดเด่นด้วยสติ๊กเกอร์เคฟล่าดีครับ มิติฉ่ำๆครับมีฝากระโปรงกระจังหน้า แล้วก็ ครอบกระจกครับ แล้วก็หลังคา หลังคาหลังคา เปลี่ยนแปลงได้จริงๆครับ แล้วก็มีฝาปิดน้ำมัน แล้วก็ฝาท้ายครับ โตโยต้า toyotavigo แชมป์ครับ จากสภาพตอนเดิมนี่ สีซีดถลอกครับ โอเค เรียบร้อย จบแบบหล่อๆไปครับ